รีวิวหวีกับไดร์พร้อมกันในอันเดียวก่อนอื่นก็ต้องเสียบปลั๊กก่อน เฮ้ย ติดเลยเหรอ นี่มี off low middle high เอา low ก่อนแล้วกัน แล้วผมจะทำไง ผมต้องหวีเหรอ เฮ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ แบบมันคือมันอยู่ทรงเลยเหรอ เป็นไง ขึ้นไปเลย ก็คือแบบว่าหวีแบบนี้เหรอ เราจะหวีแบบให้มันเป็นทรงแบบว่านี้นะครับ ม้วนแล้วค้างไว้ มันก็จะเป็นที่ไดร์ผมปะเป็นไง เหมือนเดิมเหรอ นี่มันบีบผมอยู่แล้วเนี่ย ถ้าปล่อยไว้นานๆมันอาจจะอยู่ทรงก็ได้ ร้อนแล้วเนี่ยอ้าร้อน เอาออกเลยปะเป็นไง
ขึ้นมานิดนึงพี่ แต่ผมเคยเห็นคนใช้อยู่อะ
นี่พอผมมันร้อนแล้วก็ทำอย่างนี้ ดัดดัด เหมือนเดิมเลย ก็แค่มันขึ้นมาเฉยๆแล้วแล้วคือ ถ้าผมยาวมันก็อาจจะไว้ไดร์ผมได้มั้งแบบว่าอย่างเงี้ยนะ ให้ผมมันแห้ง จริงถ้าผมผมมีแค่นี้มันก็ได้แค่นี้